ตลอดสิ้นกาลนานเทอญสาธุ ยกมา ตัวแก่ใส่นมใส่อะไรใส่นมใส่ถุงนี่ก็ได้นมใส่ถุงนมใส่ ใส่ถุงไป
โอ้วันนี้รวมญาติ
ใส่ข้าวก่อนใส่ข้าว
ใส่บาตรใส่บาตรข้าวก่อนเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านแนะนำ เดี๋ยวขอใส่ข้าวด้วยเมื่อวานนี้ไม่ได้ใส่เลยอ่ะคนละนิดอ่ะตัวแก่ใส่ด้วย ลงไปแจ๊ดลงไปแจ๊ดแจ๊ดนี่นอนขวางเลยแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดนอนขวางเลยอ่ะแม่มาใส่เร็วคนละนิดหน่อยมา อ่ะแม่ใส่ไป แม่ใส่เนี่ยผมขอใส่ด้วยวันนี้ใส่ข้าวด้วย อ่ะแม่ใส่ไป โอ้
ใส่นะ
อาหารบริสุทธิ์
พี่ตะบาน
ทำด้วยบาท
อาหารบริสุทธิ์นะตั้งใจทำ ถวายทานด้วยความประณีตด้วยมือตนเอง เหลือนิดหน่อย มาตุ๊กแกมาใส่นี่นะ
ใส่ถุงเลย
ใส่ถุงใส่ถุงเลยแม่ใส่ถุงเลย มา เลยมาลุกมาเลยลุกมามาใส่ถุงเลย ใส่บาตรเลย ทีละอัน
ใส่วงไป
ไม่ต้อง นู่นใส่บาตรเลยใส่บาตรเลย ใส่บาตรเลย ใส่บาตรเลยท่านใส่ได้อ่ะนี่ถุงวางบนบาตร อันนี้วางบนบาตรนี่น่ารักอย่างนี้